บ้านเดี่ยวคุณภาพจาก Land and Houses กับชัยพฤกษ์เวสเกต ตั้งอยู่ทำเลศูนย์กลางโซน ตะวันตกเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นเนื้อที่ 55.5 ตารางวาขนาดพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คันมีพื้นที่กว้างขวางรองรับชีวิตยุคใหม่เพื่อถึงอนาคตเข้ามาข้างในตัวบ้านมีพื้นที่กว้างสามารถแบ่งเป็นโซนนั่งเล่นและโซน รับประทานอาหารได้ให้บรรยากาศอบอุ่นสัมผัสชีวิตครอบครัวได้อย่างเต็มที่ถัดมาเป็นห้องนอนที่ 1 ขนาดกว้างขวางเหมาะสำหรับทำเป็นห้องผู้สูงอายุห้องน้ำขนาดใหญ่แยกโซนเปียกแห้ง มีสุขภัณฑ์มาให้ครบออกแบบประสังคมคุณภาพในขนาดโครงการไม่ใหญ่ แต่เน้นคุณภาพ ให้คุณสร้างครอบครัวและสังคม เพื่อชีวิตที่มีความสุขถัดมาเป็นห้องครัวขนาดกว้างมีหน้าต่าง และเฟอร์นิเจอร์ built-in มาให้บางส่วนทำอาหารที่ชอบเพื่อสร้างอรรถรสของคุณเอง และครอบครัวตัวบ้านชั้นแรก จะให้กระจกเพื่อให้แสงส่องเข้ามาทำให้ปลอดโปร่ง และมองเห็นสวนเขียวรอบบ้าน รู้สึกได้มองธรรมชาติในทุกๆวันเพื่อพักผ่อน บันไดขึ้นชั้น2กว้างและโปร่งประกอบไปด้วยห้องนอน2ห้องให้ความรู้สึกเงียบสงบ โดยห้องนอนแรกมีขนาดพอดีหน้าต่างมองเห็นวิวภายนอกโครงการที่เป็นทุ่งนาที่มีความเขียวชอุ่ม ให้ความรู้สึกสงบมีแอร์ติดผนังมาให้พร้อมพักผ่อนกับชีวิตที่ใช่ ห้องน้ำกว้างแยกโซนเปียกแห้งกั้นด้วยกระจกมาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน ห้องนอนที่2กว้างมาพร้อมกระจกบานใหญ่ ให้แสงส่องเข้ามาให้ความรู้สึกโปร่งสบายมีระเบียงมาให้มองเห็นวิวหน้าบ้านให้พื้นที่เยอะสร้างสรรค์ห้องในแบบที่คุณชอบในสไตล์ที่ใช่ ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งกั้นด้วยกระจกมาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการอาทิสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดคลับเฮาส์ฟิตเนส และอื่นๆอีกมากมาย ตั้งอยู่ถนนสายบึงบัวคลองประปาตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่ ใกล้เซ็นทรัลและIKEAเพียง 6 กิโลเดินทางสะดวกมีทั้งทางด่วน และรถไฟฟ้าสนใจนัดชมห้องและสอบถามรายละเอียดได้ที่